สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศภายในสวนนะคะ ช่วงนี้เข้าแต่ป่า หาเก็บแต่เห็ดเก็บแต่เปราะผักกับสวนไม่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะแหวนจะมา อัปเดตนะคะว่าในสวนมีผักอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ช่วงนี้ผักจะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆมีนิดๆหน่อยๆนะคะพอจะได้ขาย ส่วนอันนี้จะเป็นสวนขิงนะคะ ขิงต้องปิดสเลมนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นขิงจะปลูกไม่ได้นะคะ เพราะอากาศร้อนเดี๋ยวเวนจะก้มพาไปดู ในสวนนะคะ ต้องก้มๆหน่อย นี่ ข้างบนก็จะเป็นสเลมที่เราปิด เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ กำลังแตกกอใหญ่ๆเลยนะคะ ขิง สวยมากเลย นี่ กอใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวหัวขิง อุ้ยน้ำย่อย นี่ก็จะเป็นหัวขิงที่ ที่โถนนะคะ หัวเก๋เขายังอยู่เราก็จะมาปลูกได้อีกรอบนะคะ ปลูกได้สองรอบ จะเอาไปปิดทรายเอาไว้นะคะ ให้หน่อเขางอขึ้นมาแล้วเราก็จะเอามาลงแปลงปลูกนะคะ เนี่ย หัว หัวแก่แบบนี้นะคะ ก็จะได้มาจากที่เราถอนต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหัวแก่อยู่เราก็จะเก็บไปปลูกอีกรอบนะคะ แล้วเว้นพาออกไปดูข้างนอกอีก นี่ก็จะเป็นผักบุ้งเหมือนกัน เราจะปลูกผักกระจาย ไปเรื่อยๆนะคะ กระจาย แต่สวนนี้จะไม่รกนะคะ สวนนี้จะมีการถอนหญ้าบ้างอะไรบ้าง แต่อีกสวนหนึ่ง จะรกมากนะคะ มีอยู่สองสวน นี่ก็จะเป็นแปลงที่ขุดเตรียมไว้ลงผักนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตะไคร้ สองแปลงที่ปิดอยู่ทางนู้นก็จะเป็นขิงเหมือนกันนะคะ นี่ แปลงที่เว้นให้ดูเมื่อกี้ขิง อันนี้ใบเหลืองๆเพราะว่าสเลม สเลมช่วงนี้ เขาจะไม่ได้บังขิงมากเท่าไหร่นะคะ ทำให้ใบใบของเขาเจอแดดก็จะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเข้าไปข้างในข้างในแบบนี้ ที่แหวนได้ถ่ายดูเมื่อกี้นะคะ ปิดสเลมไม่โดนแดดนะคะ ก็จะสวยมาก ข้างกันนี่ก็จะเป็นขิงเหมือนกันนะคะ ขิงเยอะมากเลย มีอยู่สี่สี่ร่อง สี่แปลง นี่ แล้วก็นี่ แหวนจะให้ดูนี่ ขิงเยอะมากเลยนะคะ ตอนเล็กกำลังรดน้ำผักนะคะ จะมีผักอะไร สวนรกมากเลยนะคะมีแต่หญ้าแต่วันนี้แหวนไม่ได้ไปตลาดวันนี้แหวนจะอยู่อยู่บ้านทำสวนนะคะ ตาเล็กกำลังรดน้ำผักค่ะเล็ก
เนาะ
รดน้ำอันนั้นจะเป็นผักปังนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นผักปัง ส่วนฝั่งทางนู้น ก็จะมีหลายอย่างอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่ปลูกเมื่อวันก่อนนะคะ ที่ที่เป็นแปลงแล้วก็เอาไม้ปักปักแบบนี้นะคะ ก็จะปลูกกำลังปลูกฟักทองค่ะ ข้างๆกันนั้นก็จะเป็นหัวข่ามีชะอม ก็จะเป็นข่า มีกล้วยมีน้อยนามีขนุนมีมะม่วงนะคะมีหน่อไม้ด้วย ในสวนมีหลายอย่างนะคะปลูกสลับกัน ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นผักโขมนะคะ ผักโขม มีอยู่สองแปลง ผักโขม ทางนู้นก็จะเป็นผักบุ้งนะคะแหวนจะพาไปดูผักบุ้ง ให้ตาเล็กเดินไปก่อน น้ำจะกระเด็นใส่ สายยางก็รั่วด้วย นี่มะเขือพวง ข้างๆก็จะมีมะเขือพวงด้วยปลูกคะเข้ากันไปนะคะเกษตรผสมผสานนะคะปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ผักบุ้ง โอ้ย น้ำมันรั่ว ผักบุ้งพรุ่งนี้ก็ถอนได้แล้วนะคะ แต่ถ้ากินก็ถอนกินได้แล้ว นี่แม่จะให้ดูใกล้ๆสวยงามมากเลยค่ะ ต้นกำลังอ่อน แต่เสียดายแมงกำลังลงนะคะ รอยแมงกิน แต่เล็กจะไม่รดน้ำเยอะนะคะเพราะว่า ฝนตก จะลดรดล้างเชื้อราเวลาเช้านิดๆหน่อยๆนะคะ ล้างน้ำค้างน้ำฝน เพื่อไม่ให้ผักของเราเป็นเชื้อรา อันนั้นก็จะเป็นลูกผักโขมนะคะเพิ่งปลูกได้สามวันนะคะ งอกขึ้นมายาวแล้ว เดินไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวน้ำ กระเด็นใส่ หญ้าเยอะหญ้าเยอะ นี่จะเป็นลูกผักโขม แปลงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะเล็กอันนี้ปลูกได้กี่วันแล้วเล็ก แต่เล็กก็จำไม่ได้ว่าปลูกได้กี่วันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเหมือนกันค่ะ ผักบุ้ง ส่วนแปลงที่ปิดสแลนก็จะเป็นผักบุ้งเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ผักบุ้งขายดี เพราะว่าหน้าฝน ดินมันแฉะนะคะเพราะว่าขุดร่องทำร่องไม่ค่อยได้ก็ไม่ค่อยมีใครปลูกได้นะคะ ทำให้ผักบุ้งขายดีค่ะ ถ้าขายเป็นกิโลก็ตกอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะ ทุกวันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแค่ มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็ มาอัปเดตดูแปลงผักนะคะเพราะว่า ผักช่วงนี้มีแต่หญ้านะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชม ก็ขอขอบคุณค่ะ